การแถลงศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ เมื่อวันอังคารที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ห้องประชุมหลวงยกระบัตรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการแถลงศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ จังหวัดราชบุรีประชุมสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ในระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดรวม เจ็ดสิบสอง ครั้ง เสียชีวิต สาม ราย บาดเจ็บ เจ็ดสิบหก คน รถจักรยานยนต์เป็นประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ขณะที่จังหวัดราชบุรีได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในการตั้งจุดตรวจ ประกอบด้วยจุดตรวจหลัก ยี่สิบ จุด จุดสกัดและจุดบริการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด จุด โดยได้เรียกตรวจตามมาตรการบังคับใช้กฎหมาย สามหมื่นห้าพันสี่สิบสอง คัน ดำเนินคดีไป ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย อย่างไรก็ตาม สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีได้รายงานในที่ประชุมว่า รถโดยสารสาธารณะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นเลย เพราะได้มีการตั้งจุดตรวจวัดทั้งแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ และตรวจจับความเร็วอย่างเข้มงวด ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไปปรับปรุงถนนให้อยู่ในสภาพดีเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนน รวมทั้งขอการสนับสนุนจากท้องถิ่นจังหวัดราชบุรีในการจัดหาเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ให้เพียงพอต่อการใช้งาน และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้มงวดกวดขันเรื่องผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้สวมหมวกกันน็อกอย่างต่อเนื่อง